มาถึงแล้วนะคะ สถานีตำรวจภูธรบ้านบึงนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสัมภาษณ์ค่ะ เจอกันก่อนเลย
Oh, da de do de. Do da de do de de de. Do da do do. Oh, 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 eh. ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสง
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นนักศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ วันนี้มาขอสัมภาษณ์ท่านพลตำรวจเอกเสมออ่อนมั่งค่ะ ผู้กำกับการสภ.บ้านบึงนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์เกี่ยวกับรายวิชาบริหารงานตำรวจเบื้องต้นค่ะ สถานีตำรวจจะทำอย่างไรคะ ให้ประชาชนเชื่อมั่น เชื่อถือและศรัทธาได้อย่างไรคะ
ผมในฐานะที่เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านบึงนะครับแห่งนี้ที่น้องๆมาขอสัมภาษณ์นะครับก็ขอยินดีและก็ต้อนรับที่น้องๆ ให้ความสนใจแล้วก็ ติดตามการทำงานของตำรวจนะครับก็สิ่งที่น้องถามมาว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะครับปัจจุบันนี้ตำรวจเองก็พยายามตอบสนองความต้องการของเจ้าของประชาชนในพื้นที่นะครับ ผู้บังคับบัญชาระดับ ระดับ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ภาคสองนะครับสำนักงานตำรวจภาคภูธรภาคสองหรือแม้แต่ ภูธรจังหวัดนะครับชลบุรีครับก็มีนโยบายนะครับจากผู้บังคับบัญชาว่าให้ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับให้ดูแลอย่างมืออาชีพนะครับเพื่อความผาสุกของประชาชนซึ่งเป็น ซึ่งซึ่งเป็นสโลแกนของ หลักแนวคิดของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นตำรวจในพื้นที่ก็ต้องทำงานตอบสนองให้ประชาชนมีความสุขมีความผาสุกนะครับ มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้มากที่สุดอยู่แล้วครับ
และจะทำอย่างไรคะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำงานของตำรวจค่ะ
การมีส่วนร่วม จากภาคประชาชนกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจปัจจุบันนี้นะ นโยบายทางไม่ว่าเป็นหน่วยเหนือนะครับก็อยากจะมีความสัมพันธ์กันระหว่างประชาชนกับตำรวจอยู่แล้วเนื่องจากตำรวจก็ต้องพึ่งพาประชาชนในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับเมื่อเอาดึงประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมโดยการตั้งเป็นคณะกรรมการติดตามการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของสถานีประจำสถานีตำรวจแต่ละแห่งทุกแห่งอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่ากตตลสพนะครับก็คือ กรรมการติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำสถานีตำรวจครับทั่วทุกแห่งทั่วประเทศครับ เอ่อมีหน้าที่ของของคณะกรรมการนี้ก็คือติดตามแล้วก็ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ มีการประชุมกันทุกเดือนนะครับ เมื่อแลกเปลี่ยนหรือว่านำปัญหาที่ได้รับการร้องเรียนหรือที่ทราบจากประชาชนเข้ามา ในที่ประชุมของของเอ่อโรงพักนะครับ เมื่อโรงพักรับทราบข้อมูล ปัญหาต่างๆที่ประชาชนได้รับ หรือว่าเป็นปัญหาจากการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ เราก็จะดำเนินการแก้ไขแล้วก็พูดสิ่งบางอย่างอาจจะต้อง ทำความเข้าใจนะครับทำความเข้าใจกับตัวแทนภาคประชาชนนะครับ เพื่อให้เพื่อให้ สิ่งที่ ไม่อาจจะไม่เข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่นั้นมีความ เข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่แล้ว ทางตำรวจก็จะได้รับข้อมูลในสิ่งที่ประชาชนไม่พึงปรารถนาในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อมาปรับปรุงแก้ไขในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นผู้กำกับนะคะ ให้ท่านนิยามคำว่าโรงพักเพื่อประชาชนค่ะ
ครับคำว่าโรงพักเพื่อประชาชนนี้ก็เป็น เป็น นโยบายของทาง ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งมีมานานแล้ว คือการตั้งชื่อนี้ก็หมายความว่าโรงพักเนี่ย ก็มีหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนให้ อยู่รอดให้มีความปลอดภัยนะครับ โรงพักจะเป็นทุกอย่างที่จะทำให้พี่น้องประชาชนรู้สึกว่า เป็นบ้านของเขานะพร้อมที่จะเข้ามามาบริมาใช้บริการของโรงพักตามหน้าที่อำนาจของตำรวจนะครับ ไม่ต้องเอ่อเกรงกลัวแบบสมัยเก่าว่าตำรวจน่ากลัวไม่อยากมา ไม่อยากมาโรงพักไม่อยากมาโรงหลายโรงโรงพยาบาลนะครับ นะครับ ไม่ไม่เหมือนกับพวกไปโรงหนังนะไปโรง อื่นๆนะครับที่อยากไปแต่โรงพักเนี่ยทุกคนไม่อยากมาให้เปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่นะครับก็ดูปัจจุบันนะครับเดินเข้ามาเราก็มีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะครับทักทายพี่น้องประชาชนว่ามาทำอะไรครับมาทำอะไรคะถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ นะครับและการบริการก็เราจะบริการให้เป็นจุดเดียวกันไม่เหมือนก่อนจากตรงนี้ไปตรงนู้นบางทีเสียเวลาเป็นวันนะครับตอนนี้เราก็พบร้อยเวรตรงนั้น นะครับ ลงประจำวันเลยนะครับแล้วก็ เปรียบเทียบปรับเลยรับใบขับขี่เลยอะไร นะครับให้มันอยู่ณจุดเดียวกันเพิ่มความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน
ท่านมีอะไรผู้กำกับการสภ.บ้านบึงนะคะ ท่านพันตำรวจเอกเสมออ่อนมั่งมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ตำรวจโทสราวุฒิศรีวิทูลศักดิ์ค่ะ พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษ
ค่ะสำหรับคำถาม เกี่ยวกับการสัมภาษณ์นะคะอยากจะทราบว่าในความหมายของงานสอบสวนเนี่ยในความหมายของมันคืออะไรคะ
งานสอบสวนก็คืองานรวบรวมหลักฐานพยานหลักฐานต่างๆ ที่เราจะต้องทำ สมมติคดีมันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องรวบรวมว่า มันจะมีอะไรบ้างคดีฆ่ากันมันเริ่มต้นจากอะไรเราเจอเราไปที่เกิดเหตุเราเจออะไรบ้าง
ค่ะ
เราเจออย่างนี้แล้วเราเก็บพยานหลักฐานต่างๆแล้วเราก็รวบรวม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 ใช่ไหม
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็มาสรุป สอบสวนสรุปเพื่อส่งฟ้องศาลเอาเรื่องคนผู้ทำผิด มันก็ไปตรงกับนิยามของที่วิทยาเขาให้ไหมเรื่อง
พันตำรวจตรีวัฒนชัยแสงฤทธิ์สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.บ้านบึงค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์เกี่ยวกับหน่วยงานป้องกันและปราบปรามนะคะค่ะ งานป้องกันและปราบปรามในความหมายอะค่ะคืออะไรคะ
หมายงานป้องกันปราบปรามเนี่ย ในทางตำรวจก็คือ คือตามตัวเลยนะตามตามตามตัวอักษรเลยว่าเป็นการป้องกันการกระทำผิด คือคือหน้าที่หลักของเราเนี่ย การทำงานเราจะแต่งเครื่องแบบเรียบร้อย อ่าเป็นการป้องกันการก่อเหตุ เช่นการปล้นร้านทองการชิงทรัพย์การลักทรัพย์เนี่ย
การทำงานของจราจรเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
การทำหลักการทำงานหลักๆก็คือ
ค่ะ
เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้บ้านบึงเราเนี่ยเส้นทางสายเศรษฐกิจมันจะมีอยู่สองเส้นทาง คือสามถนนสามสี่สี่แล้วก็สามสามหนึ่งถนนสายใหญ่สายเมนที่จะสามสี่สี่คือมันจะมุ่งตรงไป ระยองจันทร์ รถมันเยอะปริมาณรถเยอะมาก แล้วก็สามสามหนึ่งจากจากโคราชไปสัตหีบ ระยะทางระยะนี้คือหน้าที่เราก็คืออำนวยความสะดวกการจราจรปริมาณรถอุบัติเหตุมันเกิดแล้วก็การสูญเสียชีวิตเนี่ย อันดับต้นๆของจังหวัดชลบุรีเลย เป็นปัญหานี้ของอำเภอบ้านบึงเพราะว่าโรงงานมันเยอะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ว่ารถคนใช้รถเยอะ พอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาปั๊บเนี่ยรถนี่คือตั้งแต่เสร็จเขตติดต่อชลบุรีมาเนี่ยคือถ้าเราไม่รีบเคลียร์รถออกจากนอกเส้นทางลงไปรถเนี่ย รถมันจะปริมาณคือมันจะติดสะสมกันยาวเหยียดเลยสะสมถึงชลบุรีแล้วแต่จาก
ใช่ค่ะ
จากบ้านบึงไปก็ติดยาวเหยียด
ตั้งด่านเนี่ยสวัสดี พันตำรวจโทสันติชูเชิดสารวัตรสอบสืบสวนบ้านบึงนะคะวันนี้จะมาสัมภาษณ์ค่ะเกี่ยวกับงานสืบสวนค่ะ
ครับ
หลักการทำงานของงานสืบสวนมีอะไรบ้างคะ
หลักการทำงานการสืบสวนคือ การสืบสวนเนี่ยเป็นหลักการทำงานอยู่สองแบบ แบบหนึ่งคือสืบสวนก่อนเกิดเหตุ แล้วก็สืบสวนหลังจากเกิดเหตุแล้ว นะครับ ก่อนเกิดเหตุก็คือการสืบสวนหาว่า จุดใดเป็นจุดเสี่ยงที่จะเกิดเหตุร้าย การกระทำผิด หรือบุคคลใดที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะกระทำผิดในอนาคต เราก็ต้องทำประวัติ บุคคลผู้นั้นไว้ แล้วก็สืบสวนหาข่าวบริเวณโดยรอบว่าพฤติการประจำวันชีวิตประจำวันของบุคคลคนนี้มันมีลักษณะเป็นแบบไหนยังไง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเหตุแบบไหน อาจเกี่ยวกับทรัพย์ หรือเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายชีวิตร่างกายอะไรกัน เราต้องสืบสวนตรงนั้นนะครับ แล้วหลังจากเกิดเหตุก็คือ มีการกระทำผิดแล้ว เราก็ต้องสืบสวนเพื่อจะจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย นะฮะหลักๆมีสองแบบ
สรัญสิรินิละมนธาราสิทธิ์ผบหมู่ป้องกันปราบปรามช่วยราชการงานธุรการสภ.บ้านบึงค่ะจะขออนุญ สัมภาษณ์นะคะ ก็คือในสภาพในการทำงานนะคะ โดยรวมเป็นอย่างไรบ้าง
อืมสภาพการทำงานเราเนี่ย
โดยรวมแล้ว
คืออุปกรณ์ คือคือคือส่วนส่วนหลวงที่ให้มาเนี่ย ให้มาแต่คำสั่งหน่วยงานพวกนี้เราจัดซื้อจัดอะไรเองหมดเลย ต้องหาขอสนับสนุนหรืออะไรมา ก็เลยไม่ไม่ค่อยพร้อมที่จะทำงาน
แล้วปัญหาของเอ่อประชาชนมักจะมาติดต่อเรื่องใดมากที่สุด
ประชาชนก็เรื่องขออนุญาต ขออนุญาตพวกขออนุญาต มีมหรสพอะไรอย่างเงี้ยขอบวช คือลูกชายบวชอะไรเงี้ยแล้วก็มาขอ ทางวัดอะต้องการให้รับรองความทุกข์ มาติดต่องานพวกนี้แล้วก็ส่งหนังสือของหน่วยงานราชการต่างๆที่เข้ามาเนี่ยต้องมาส่งที่แผนกนี้หมด ก็ก็อย่างที่น้องมาที่มาสัมภาษณ์เนี่ยก็คือต้องมาส่งหนังสือที่นี่
แล้วงบค่ะดาบตำรวจหญิงสุภาพรบัวศรีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขออนุญาตเอ่อสัมภาษณ์หลักในการทำงานยังไงอะคะ
หลักในการทำงานของคุณพี่นี่จะมีแบบว่าถามไถ่แนะนำพาไปยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยใจคุณธรรมค่ะลูก
อ๋อค่ะ
เราต้องทำให้ได้นะ
เออค่ะค่ะก็ขอขอบคุณค่ะที่มาแนะนำให้ความรู้ค่ะ
ค่ะ
Oh, da di do day. Do da.